ทุกคน ออนก็เพิ่งมาเห็นว่าเขาแบบจัดงานเนาะ จัดงานใหญ่อะไรนี่งามเลยอะไฟ แบบระยิบระยับ มีน้ำตกพร้อม ค่ะ เอ้ยจะมาเล่นเล่นอันนี้กัน ดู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  ดูเขาต่อยกัน ค่ะ เรามาเล่น นี่กัน โอ้ ก็ไปให้เล่น นี่คนนี้ต่อย คนนี้ต่อย เนี่ยเน้นพร้อม นี่โยนเข้า ตังค์หมดแล้วเดี๋ยวไปแลกตังค์ก่อน โอ้มีเกมมีอะไร นั่ง อ้าวคุณ โอ้ยเพิ่นจะขีบให้อะ เอาร้อยหนึ่งค่ะ แน่บ่ได้วะ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการขี่เรือเดินนิดเดียวมันน่าจะได้ ตรงยัง โอ้โหได้แล้ว เย้
โดนแย่ง ผู้ใดสามเจ้าได้ชวนเลย จะบ่ได้พันเด้อเฮ้ย โอ้ มีน้ำตกแบบเฮ็ดสวยงามเลยแหละ มีดอกไม้พร้อม แล้วก็มี มีป่าพร้อม มีน้ำตกมีแบบดอกไม้พร้อมเต็มเลยค่ะ นี่เลยจ้า พี เอฟ ซี เนาะอ้อนออกมาก็ยังทะเลมืดเนาะจ้ะเพิ่นเนื่องจากว่า แบบไปไวแล้วก็ออกมาไวหั้นนะแต่ว่ายังเห็นพระอาทิตย์แต่ว่ายามดึกๆแบบมืดสนิทจริงๆอ่ะไฟในนี่อ่ะข้างนอกเดอะมอลล์นะจะงามแฮงเลยนะบอกไว้เลยว่าแบบจะสีแดงเพราะว่าเขาจัดวันคริสต์มาสกันที่ผ่านมานั่นเองนะอันนี้ก็ต่อจาก อี พี สองเนาะที่ว่าอ้อนได้เดินเข้าห้างแต่ว่านี่ตอนนี้ออกมาแล้วเนาะพากันออกมาสิเมื่อนะเพราะว่าเดี๋ยวส่งน้องสาวเมื่อช่วงสองทุ่มก็เลยสิพากัน ไปกินหันกินนี่แล้วก็สิพากันเมื่อต่อเนาะเนี่ยข้างๆเนี่ย แต่ก็ก่อนเมือก็ขอพากันเซลฟี่แหน่จักหน่อยนะ <laughs> เซลฟี่แหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่านานๆมาเทื่อหั้นนะบ่ค่อยได้มีโอกาสถึงว่า ถึงว่าห้างมันจะใกล้ๆบ่อนที่ทำงานก็เถอะนะ พี พี เอฟ ซี เนาะแต่ว่า น้อยนักน่ะ ที่จะได้มานะ ก็เลยเออมาแต่ละเทื่อก็ขอเซลฟี่จักหน่อยเนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้นั่นเองเนาะเนี่ยเขาจัดแบบสวยงามเลยแหละเนาะแบบถ้าเป็นมืดๆจริงๆอะไฟสว่างไสวเลยแหละ บอกไว้เลยว่างามอหลี อันนี้ก็พากันกลับก่อนที่แรกว่าจะพากันนั่งรถไฟฟ้านะกลับ เพราะว่าจะนั่งรถไฟฟ้าไปลงอยู่ที่ตลาดบางแคเนาะแต่ว่าพอดีว่าเอ้ยคิดไปคิดมาก็เฮ้ยรถแบบรถเมล์รถหยังก็มีนี่นาลืมไปนะทุกคนเนาะเพราะว่ารถเมล์รถหยังก็เยอะแยะมากมายเลยว่าแล้วแต่เราจะเลือกนั่งรถหยังเนาะนั่งรถแบบใดก็ได้อะนะแต่ว่าขอขอบ่แอร์บางคน
ไปแล้ว
น้องๆก็ว่าข้อยขอบ่แอร์เลยก็เลยพากันมานั่งรถเมล์นั่นเองจ้า
สามสิบสอง เนี่ยเขาบ่ได้ให้เจ้าบ่สองบาท
เลยเลยเลยหยิบเรียนเลยเลย
ไปลง
ดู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 ให้ดีบอกหาให้ดี
ค่ะ
นี่เลยจ้าเนาะหลังจากลงจากรถเมล์แล้วเราก็พากันย่างข้ามถนนอีกฝั่งหนึ่งก็คือขึ้นสะพานนั่นเองจ้าเนาะเราจะพากันไปซื้อพวกหมูพวกกุ้งพวกปลาหมึกจะไปกินหมูกระทะกันหั้นนะคันสิสั่งก็คือแบบยามมันได้น้อยอะนะก็เลยเออเน้นอาหารทะเลหมูก็นิดๆหน่อยๆผักอิหยังก็นิดๆหน่อยๆอิหยังไปเนาะเนี่ยก็สิข้ามอีกฝั่งฝั่งพู้นเนาะก็จะเป็นตลาดช่วงเช้านั่นเอง โอเคเนาะจ้าเนาะคลิปนี้น้องออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้หลายๆเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นอย่างไรกันแหน่ก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อจ้าพาน้องๆนั่งรถไฟฟ้าพาไปย่างห้างพานั่งรถเมล์นั่นเองเนาะเพิ่นสิได้ไปมาสะดวกสบายนั่นเองเนาะคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย